โอเคครับวันนี้เราจะมาสาธิตการถอดปุ่มกดหม้อหุงข้าวนะครับของ Philips HD 3030 นะครับ โอเคแล้วก็วิธีใส่ด้วยเดี๋ยวถอดก่อน เราพยายามหาไขควงแบนเล็กๆอย่างนี้นะครับ โอเค แล้วเราก็ ดันข้างๆครับข้างใดข้างหนึ่งมันจะมีร่องอยู่ตรงนี้ด้านใน ตรงนี้นะโอเคเดี๋ยวเราถอดออกมาก่อน ก็งัด ออกมา แค่นี้เอง ก็ได้แล้ว นะครับ ต่อไปเรามาดูปุ่มกดกันปุ่มกดอันนี้จะเป็นแบบ อย่างนี้ นะครับ เป็นวงกลมอย่างนี้ก็มีเนาะ แล้วแต่รุ่นแล้วแต่แบบส่วนวิธีใส่เข้าไปก็เหมือนเดิม มันจะมีด้านยาวๆตรงนี้นะครับ หันด้านตรงนี้ คว่ำนะครับคว่ำไป แล้วก็เอาจะมีตรงปุ่ม ตรงนี้ไว้ใส่สปริงเราเอาสปริงคล้อง แล้วก็หันเข้าอย่างนี้นะหันมุมเข้าไปอย่างนี้ ก็พยายามดันเข้าไปก่อนด้านหนึ่ง อย่างนี้ เอาให้เข้าล็อกก่อน แล้วก็อีกด้านก็ พยายาม ดันเข้าไป ใช้ไขควงแบน ช่วยนะครับ เดี๋ยวจะลองดันดู ปึ๊บ ดันเข้าไปฮะ ดังแก๊ก ก็เป็นอันใช้ได้เดี๋ยวเราลองปิดฝากันดีกว่า อย่างนี้กดปึ๊บ ล็อก อยู่ ขยับ ไม่หลุดนะครับโอเค เรียบร้อยครับ